เรื่องเกี่ยวกับต้นโพอาถรรพ์ที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมคะเพราะว่าต้นโพอาถรรพ์ต้นนี้นะหลังจากที่มีคนไปบอกว่าจะรื้อถอนเนี่ยก็ทำให้มีคนเนี่ยเสียชีวิตไปรวมไปถึงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีเดินทางมาและลงพื้นที่ไปดูว่ามีอาถรรพ์ที่ต้นโพต้นนี้จริงหรือไม่
อ๋อ ครับ อืม อืม โอ้โฮ
ไปค่ะคุณผู้ชมมาที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ครับ
เจ้าของบ้านน่ะได้ให้คนมาตัดแต่งต้นโพให้เป็นพุ่มเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะนายสมหวังช่างจัดอายุ65ปีเจ้าของบ้านก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ส่วนภรรยาวัย63ปีต้องป่วยและเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ
นายสมหวังค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงประมาณปลายปี 2561 นะมีคนตัดไม้รับซื้อไม้มาขอซื้อต้นโพ
อืม
ภรรยาของเขาอ่ะก็เลยบอกว่า ตัดขายไปเลยตัดขายไปให้หมดเลยรกตอนนั้นน่ะตั้งใจจะตัดขายเฉพาะกิ่งสูงๆแหละ
อืม อ๋อ ครับ
เพื่อให้กิ่งที่มันแตกออกมาใหม่มันจะได้ออกมาเป็นพุ่มสวยๆไงคุณต้องมีการตกแต่งต้นไม้อยู่แล้วอะเนาะ
จ้ะ ครับ
โดยก่อนตัดเขาก็มีการจุดธูปบอกกล่าวแล้วนะตามความเชื่อคือคนเข้าคนแก่เขาก็เล่าต่อๆกันมาบอกว่าต้นโพต้นนี้มีพ่อปู่หมอกสิงสถิตอยู่
อืม อืม
พอขอเสร็จนะบอกกล่าวกันไปเรียบร้อยก็ทำการตัดกิ่งออก
ครับ
โดยไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรเลยแต่จู่ๆต้นปี 2562 ค่ะ
อืม
ภรรยาของเขาเกิดเดินไม่ได้
อืม
ร่างกายค่อยๆหมดแรงผอมแห้งทุกครั้งที่ป้อนข้าวให้กินเนี่ยภรรยาจะทำหน้าตาแปลกๆคล้ายๆกับทำหน้าทำตาแบบหลอกหลอนอะ
อืม เหรอ
หน้าแบบ หน้าแปลกๆน่ากลัวมาก
อืม
จนกระทั่งปลายปี 2562 ค่ะ นายสมหวังเขาบอกว่าภรรยาเขาก็เสียชีวิตลง
อ้าว
ส่วนพอต้นปี 2563 นะ
ครับ
นายสมหวังเองก็ล้มป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
อาการเนี่ยทรุดหนักลงไปเรื่อยๆเลยคล้ายกับตอนที่ภรรยาเป็นเลยอะ
อืม
ตัวเขาก็เลยเชื่อว่าพ่อปู่หมอกคงจะไม่พอใจอะที่ไปตัดต้นโพแล้วก็กะว่าจะมาเอาชีวิตของเขากับภรรยาไปแน่นอน
โอ้ ครับ
ที่ผ่านมาคือพยายามหาวิธีในการถอนแก้อาถรรพ์อะไรต่างๆนะจุดธูปบอกกล่าวก็แล้วขอขมาลาโทษก่อนแล้วนำหัวหมูนำหมูนำไก่ไปถวายแล้วขอว่าถ้าหายจากการเจ็บป่วยจะตั้งศาลให้
อืม อืม
แต่ก็ยังไม่เป็นผลค่ะตอนนี้นะคะนายสมหวังเนี่ยก็เลยนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยความสิ้นหวังหมดหวัง
โอ้
ได้แต่ปลงแล้วเนี่ยเขาบอกเขานอนรอวันตาย
อืมน่าเห็นใจนะ
น่าสงสารมากใช่ แล้วก็เช่นเดียวกับนายสุนทรมุ่งขม้นค่ะอายุ61ปี
ครับ
น้องชายของภรรยาเขาบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดเช่นกัน
อืม
เขาเคยพูดขู่ว่าจะเอารถมาขุดต้นโพออกไปเลยเพราะว่าเขาเคยทำอะไรรู้ไหมฮะ
อืม ยังไง
เคยไปขอเลขอ่ะ
อ้าว
แล้วเขาไม่ถูกก็เลยพูดไปไม่ถูกใช่ไหมจะเอารถมาขุดต้นโพไปเลย
เออเดี๋ยวไปโทษต้นไม้ก็ไม่ถูก
แล้วจู่ๆเขาบอกแบบนี้ว่าหลังจากนั้นอ่ะเขาตกบันได
เออ เหรอ
หลังจากที่ปีนหลังคาบ้านลงมาตกลงมาเลยค่ะแล้วเหมือนเขาบอกความรู้สึกเขาเหมือนมีคนมาผลักหรือมีอะไรบางอย่างเป็นแรงผลักที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยตกลงมากระแทกกับพื้น
โอ้ เออ
แขนขาหัก
โอ้ย
และทำให้ทุกๆวันนี้เขาเดินค่อนข้างจะลำบากด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วช่วงหลังนะคะนายสุนทรยังเห็นคล้ายๆกับดวงไฟกลมๆ
อืม
ดวงใหญ่ๆลอยออกมาจากต้นโพ
เหรอ
เห็นแบบเนี้ยบ่อยเลยเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ยมาช่วยตรวจสอบหน่อยสิ
นี่ หมอปลา
ว่าตรงต้นโพตรงเนี้ยมีอาถรรพ์จริงหรือเปล่า
มาไหมหมอปลามาไหม
ปลามาไหม
หมอปลาและคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
นี่
เดินทางไปเลยค่ะนี่ค่ะ
โอ้
ไปพบกับนายสมหวังแล้วก็มีการพูดคุยกันพอพูดคุยกันได้ไม่นาน
อืม
ยังไง
สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
เฮ้ย
โอ้ย
ให้คุณสุชาดาเนี่ยขึ้นไปนั่งข้างๆคุณสมหวัง
อาๆๆ
ให้นั่งเหยียดขานะมองไปที่ปลายเท้าแล้วก็จับมือกับคุณสมหวังเอาไว้นะ
อืม อืมๆ
ก่อนที่จะมีการแตะไปที่ศีรษะของคุณสมหวังสลับกับถามคุณสุชาดาว่า
เออๆว่า
รู้สึกชาที่เท้าไหม
อืม
เออ
แล้วก็ปล่อยมือจากศีรษะแล้วก็ถามซ้ำอีกว่า
ว่า
หายหรือยัง
เออ
โดยตอนที่ทำเนี่ยคุณสุชาดาหันหลังนะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
อา
อาๆ
ไม่รู้นะว่าหมอปลาทำอะไรกับคุณสมหวังเลย
เออ
ค่ะ
และหลังจากทำพิธีทำเนี่ย ทำอะไรต่างๆแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ยังไง
หมอปลาบอกว่า ยังบอกอะไรไม่ได้ยังไม่บอก
อืม
เดี๋ยวไปสำรวจต้นโพอายุ100 ปี ที่ว่ากันว่ามีอาถรรพ์เนี่ยไปก่อน
แล้ว
หมอปลาก็เดินไปเลยค่ะ
แล้วอาการหมอปลาเป็นไง
หมอปลาเดินไปเนี่ยสำรวจก่อนเดินไปสำรวจรอบๆต้นโพที่ถูกตัด
เออๆๆ
แต่
แต่
ยังไง
เนี่ยคุณดูอาการหมอปลาเขาปกติอะ
เออ
เออๆๆ
ไม่ได้มีอาการหาวมีมองเหลือกตามองนิดนึงแต่ไม่ได้มีอาการเหมือนจะอาเจียนอะเหมือนคลื่นไส้อะ
คือใครเป็นแฟนพันธุ์แท้หมอปลาจะรู้
ใช่ถ้าเกิดว่าหมอปลาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างหมอปลาจะมีอาการเหมือนหาวก่อนแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มคลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนออกมาแต่ตอนเนี้ยหมอปลาดูท่าทางปกติไม่มีอะไร
ว่า อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยขอดูอีกต้นหนึ่งที่ใต้ต้นโพเนี่ยจะมีศาลเจ้าพ่อพญาทิพย์อยู่
อืม ครับ
และพอไปถึงก็เดินวนๆเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ
อา
อืมๆ
สำรวจ แล้วหมอปลาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
ไม่มีหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทุบ
เฮ้ย
หรือออก
เอาทุบศาลอีกแล้ว
และ ใช่การตัดต้นโพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเลย
อ้าว
ส่วนวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวของนายสมหวังเป็นวิญญาณที่มักจะมาเกาะอยู่กับคนป่วยหรือคนที่ใกล้จะตาย
อืม อืม
กลางวันเนี่ยเป็นอีกคนกลางคืนก็เป็นอีกคน
ครับ
เพ้อพูดจาไม่รู้เรื่อง
อืม
ส่วนอาการป่วยของนายสมหวังเป็นเพราะสมัยที่ยังแข็งแรงเนี่ยนายสมหวังกับภรรยา
ยังไง
ไม่เคยตรวจร่างกาย
อืม
อ๋อ
พอทรุดหนักก็เชื่อว่าจะมีผีมากดทับจะมาเอาชีวิตแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยแย่กว่าเดิม
โอ้
ดิฉันพูดอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
เออ
ไปฟังหมอปลาพูดดีกว่าค่ะ
ผีอยู่ในตัวเขาเลย มันไม่เกี่ยวพวกนี้มันน่าเกิดจากเขากำลังคนน่ะถ้ากำลังใกล้จะตายเนี่ย พูดหยาบๆไปนะอย่าโกรธนะ คนถ้ากำลังใกล้จะตายมันจะมีพลังงานพวกนี้ มาอยู่ในร่างเขาซึ่งพลังงานพวกนี้เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ย สัมผัสกับเขาได้ โดยเมื่อกี้ผมก็ให้น้องนักข่าวได้สัมผัสผมไม่ได้เตรียมกับน้องมาก่อนนะถามได้ และน้องก็ไม่รู้ด้วยว่าผมทำอะไรกับ คนป่วยแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับที่ว่าตัดต้นโพหรอก
อืม
ชัดเจนนะคะหมอปลาเข้าไปดูให้แล้วหมอปลาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับต้นโพหรือที่ไปตัดต้นโพเลยมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพส่วนบุคคล
อา ครับ
แต่ก่อนเดินทางกลับเนี่ยหมอปลาก็เข้าไปบอกเรื่องราวนี้ทั้งหมดกับนายสมหวังคือตั้งใจว่าจะไปให้กำลังใจอะค่ะ
อืม อืม
อยากจะให้ลุงเขามีความหวังในการที่แบบสู้นะ
แบบนี้ดี
สู้เพื่อลูกนะใช่ก็ไปให้กำลังใจกันแบบนี้แหละค่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะเรื่องของความเชื่อเนี่ย
อืม เออ
มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่แล้วมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกที่จะเชื่ออะไรแต่ว่าทั้งหมดเลยก็คือเรื่องของสุขภาพเราเนี่ยเรา
ค่ะ
อืม
ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะก่อนที่จะเจ็บป่วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์หรือกระจ่างไปมากขึ้นนะคะ